สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแหมเจอกิ๊กแบบชุดออกกำลังกายอย่างนี้แน่นอนค่ะมาแนะนำท่าออกกำลังกายกันอีกแล้วนะคะวันนี้เอาใจสำหรับคนที่อุ้ยไม่มีพื้นที่ในการออกกำลังกายมากมายไม่ได้เข้ายิมแล้วก็แบบอยู่หอพักอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะพื้นที่แบบง่ายๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นท่าที่ทำง่ายๆทำได้ในห้องนอนนะคะหรือว่าพื้นที่ที่จำกัดคนไม่มีเวลาก็ทำได้หรือแม้กระทั่งว่าใครที่บอกพี่หลายๆคนว่าซิทอัพแล้วมันปวดหลังอย่างเงี้ยนะคะลองทำท่านี้ก็ได้ช่วยในเรื่องของกล้ามท้องเหมือนกันนะคะท่าแพลงค่ะฮิตกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะแต่กิ๊กก็เพิ่งเพิ่งมาเริ่มทำเหมือนกันโอ้โหแต่ทำแล้วบอกเลยว่ามันมันเกร็งกล้ามเนื้อแบบได้ใจมากอะตัวนี้สั่นไปหมดเลยนะคะหลายคนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่ายังไม่แน่ใจเอ๊ะทำยังไงเอาลองทำตามเลย ง่ายมากเนี่ยนะคะเราก็นอนอยู่เงี้ยนอนที่พื้นห้องของเราเนี่ยนะคะแล้วก็ยืดเหยียดตรงๆนะคะชันชันข้อศอกเอาไว้อย่างนี้สองข้างนะคะแล้วก็พยายาม เกร็งตัวขึ้นมาโดยใช้ท้องเนี่ยนะคะเกร็งตัวของเราขึ้นมาพยายามเกร็งตัวขึ้นมาแต่ว่าไม่ให้พยายามไม่ให้ก้นมันโด่งนะลองดูนะคะหนึ่งสองสาม เป็นไง <laughs> เกร็งมากอะตัวสั่น <laughs> มันจะเกร็งไปหมดเลยทั้งแบบว่า กล้ามท้องทั้งท้องทั้งแขนทั้งขานะคะหมดเลย ค้างเอาไว้อย่างนี้ สักครั้งแรกสักสิบวิก็พออะ <laughs> ต้องบอกว่ากิ๊กเพิ่งเริ่มทำไม่กี่ครั้งไม่ได้ professional พูดตรงๆ <laughs> ลองทำแต่ว่าต้องบอกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะเหมาะมากอ่ะใครที่แบบว่าอยากลดพุงนะคะอยากจะแบบในลดเมื่อกี้ว่ามันได้ทั้งพุงทั้งแขนทั้งขาเพราะว่าเราต้องพยายามเกร็งตัวของเราขึ้นมาใช่ไหมคะอันนี้เหมาะมากเลยน้องๆก็ทำได้เพื่อนๆวัยทำงานก็ยังทำได้นะที่สำคัญนะคือต้องบอกว่ามันพื้นที่ใช้สอยไม่ต้องใช้มากเลยไม่ต้องวิ่งก็ได้ทำง่ายๆในห้องนะคะยังไงก็ลองทำดูเริ่มทำแบบไม่ต้องแบบหนักมากนะวันแรกอาจจะสักสิบวินาทีนะยี่สิบวินาทีค่อยๆแบบเพิ่มไปเรื่อยๆไม่ใช่วันแรกจัดหนักเลยนี่กิ๊กแบบเพิ่งทำไม่กี่ครั้งเห็นไหมตัวสั่นคลอนมาแล้ว <laughs> แต่ทำแล้วจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูอีกทีนึงนะคะรู้สึกแบบดีอะแต่พอทำเสร็จแบบมัน <laughs> มันดีอะมันกระชับมากอะนะคะเอาลองดูอีกทีนึงนะคะ อืมเสียงสั่นเลย พยายามเอาใช้ศอกของเราแล้วก็เนี่ยขาเนี่ยนะคะ ดันตัวขึ้นมาแล้วก็เกร็งหน้าท้องให้ได้มากที่สุดก้นไม่ให้โด่งนะคะพยายามเนี่ยเขม่วพุงเอาไว้ให้ตลอดอ่ะรอนะทำทำพร้อมกันเลยเนาะหนึ่งสองสาม ถึงสิบวิไหม <laughs> รู้สึกว่าเกร็งไปหมดทั้งตัว แต่ดีอ้าวเชื่อว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ ทำไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ มันต้องดีขึ้นแน่นอนนะคะ กิ๊กก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะอ่าหลังจากวิ่งก็เดี๋ยวจะค่อยๆทำไปกันแล้วกัน ยังไงก็เพื่อนๆที่อาจจะบอกว่าไม่มีเวลาวิ่ง หรือว่าไม่ไม่ลองทำอย่างนี้ เอ้ยแล้วมันใช่ มันเหมาะกับตัวเรา หรือว่าเราซิทอัพแล้วมันยังปวดหลังยังไม่ถนัดอย่างเงี้ย ลองทำท่าแพลงแบบนี้ก็ได้ อาจจะชอบมากกว่าก็ได้นะคะ ยังไงก็เลือกเอาที่เราชอบแล้วก็สนุก ท่าแพลงนี่ก็ถือว่าได้ประโยชน์เช่นเดียวกันเนี่ย ทั้งเรื่องกล้ามท้องด้วยนะคะ เรื่องแขนเรื่องขาอันนี้ได้หมดเลย ทั้งในเรื่องของกำลังของเราด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันค่ะ คลิปต่อๆไปกิ๊กจะแนะนำในส่วนของการออกกำลังกายท่าไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ใครรักใครชอบอย่าลืม subscribe นะจ๊ะ เดี๋ยวขอฝึกท่าแพลงต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย